เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับลวดไฟฟ้านะครับลวดช็อต <laughs> ยัวนะครับที่เราใช้นะครับ บางที <coughs> ไฟมันขึ้นนะครับเราเช็คว่าไฟออกไม่ออกไฟมีไม่มีอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็ นะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตัว มันลงกาวนะครับเราต่อไม่ดีกาวสายหลุดนะครับวิธีการก็คือเราคลายนะครับ คลายสองตัวนี้ออกนะครับตัวดำกับตัวแดงนะครับตัวไหนก็ได้ฉะนั้นก็ใช้ไขควงที่ยาวๆนิดหนึ่งมีฉนวนนะครับกันนะครับการไฟช็อตนะครับ นี่ตอนนี้เราจะเช็คว่ามีไฟหรือเปล่านะครับถ้าไม่เสียนะครับถ้ามีไฟออกก็คือไฟมันจะ spark ตรงนี้มันจะปิ๊กปิ๊กนะครับสังเกตดูนะครับ จะเอาแดงไปดำก็ได้หรือดำไปแดงก็ได้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือไม่เสียนะครับนี่คือปกตินะครับ แต่ถ้าตัวนี้ถ้าเสียก็คือไฟมันจะไม่ออกนะครับนี่คือการวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับว่าเสียไม่เสียแต่ถ้ามันเสียไฟไม่ออกอะไรต่างๆพวกนี้ต้องรื้อตัวนี้ออกมาดูแล้วก็เปลี่ยน อาจจะไปดูตัว C นะครับ <coughs> ตัว C หรืออาจจะเป็นตัว capacitor อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็น แชร์ประสบการณ์นะครับสวัสดีครับ